สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของดาวโจนส์คืนวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังเนาะของวันพฤหัสคืนวันพฤหัสที่ 18 ที่ผ่านมานะคะว่าผลออกอะไร ดาวโจนส์ปิดลบนะคะ ปิดลบปิด 3 3 3 4 6 8 3 3 4 6 8 นะคะ พี่น้องให้มา 69 85 นะคะ ผิดแต้มไปนะคะ 8 69 แล้วก็ 85 นะ อันนี้ ผิดแต้มไปอีกแล้วนะคะ หลุดไป 1 แต้มนะคะ ตอนแรกก็เขียนอยู่นะ 68 แต่พี่น้องดันไปลบออกนะคะ ดันไปลบออก นี่ค่ะ ค่าออก นะคะ แล้วก็เอาแค่ 85 นะ ส่วน 68 ก็ออก โอเค ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ จับพลาดไป 1 แต้มนะ จริงๆก็ไม่น่าลบออกเลยไปเปลี่ยนใจค่ะ เอา 85 อย่างเดียวแล้วเอา 68 ออกนะ ทีนี้ก็มาดูของวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ 19 ศุกร์สุดสัปดาห์นะสำหรับดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์จะมีจันทร์ถึงศุกร์เนาะ อันนี้ของวันศุกร์นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 19 พี่น้องจับคู่ให้มี 67 69 89 นะคะ 87 70 80 42 03 35 แล้วก็ 25 นะคะ ทั้งหมด10 ชุดนะคะ 10 ชุด 3 ตัวพี่น้องจับให้ 3 4 2 8 7 0 3 6 9 4 2 5 4 8 7 แล้วก็ 0 3 5 นะคะ ส่วนหลักร้อยนะ พี่น้องคิดว่าวันนี้น่าจะมา 4 นะคะ น่าจะมา 4 ไม่ 4 ก็ 3 นะคะ ไม่ 4 ก็ 3 นะสำหรับหลักร้อย แต่พี่น้องเน้นว่าน่าจะมา 4 มากกว่านะคะสำหรับหลักร้อยเนาะ ทีนี้ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นนะ คิดว่าวันนี้น่าจะมา 25 35 นะคะ 70 87 นะคะ 69 นะที่พี่น้องชอบนะคะ ที่พี่น้องชอบนะ แล้วก็ อีกตัวที่ชอบนะคะ 67 นะ ลองดูนะคะ ชอบตัวไหนก็ลองเลือกดู ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้นะคะ วันนี้รู้สึกจะบวกนะ เปิดบวกนะคะ แล้วก็น่าจะปิดบวก นะ ถ้าไม่เปลี่ยนทิศทางนะคะสำหรับดาว ในนี้รู้สึกจะมีคู่กันด้วยนะ อะไรอะคู่ไหนเอ่ย 69เหรอ 69 69 คู่ 35 นะคะ 69 จะคู่กับ 35 นะ นี่ค่ะ 69 จะคู่กับ 35 ถ้า 69 บนนะคะ จะ 35 ล่างนะ รู้สึกจะมีหลายคู่กันอยู่นะคะ ในนี้นะ 70 07 07 คู่ 73 นะคะ 70 70 07 นะ 70 คู่ 36 นะคะสำหรับหน้าบวกนะ อันนี้นะคะที่พี่น้องเลือกให้ ลองเลือกดูเองก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบนะ แต่พี่น้องคิดว่าวันนี้น่าจะมาหลัก 6 6 นะคะ 6 6 7 แล้วก็ 6 7 แล้วก็ 3 นะคะ 6 7 แล้วก็ 3 3 5 6 7 6 9 8 7 7 0 นะคะ 03 เนาะ ถ้า 3 ก็ 35 03 นะคะ อันนี้สำหรับดาวโจนส์คืนวันศุกร์ที่ 19 นะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจพี่น้องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปการเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปพี่น้องพาเฮงนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งท่านที่ติดตามแล้วก็ทั้งกดไลค์นะคะ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยก็ขอขอบพระคุณมากๆ เช่นกันนะคะ ยังไงก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับตี 4เวลาไทยเนาะลุ้นนี่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ดาวโจนส์นี่สนุกค่ะ เวลาลุ้นให้ปิดให้ไม่ดีด ดีดไม่ดีดนะคะลุ้นทุกวันนะ โอเค ยังไงก็ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะตำหนิติชมได้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะ เป็นการคำนวณตัวเลขนะคะของหุ้นดาวโจนส์นะคะ แล้วก็หุ้นอื่นๆด้วยนะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ